นี่คือน้ำมันก๊าซครับ น้ำมันก๊าซสามารถที่จะเชื่อมจะเคลือบ จะขัด สนิมได้ครับ เอาน้ำมันก๊าซมา เช็ดสนิมออกก่อน แล้วเราก็เอา น้ำยาขัด ลงอีกทีน้ำยากาน่าก็ได้คาโก้ก็ได้ แต่ประเด็นเราจะเอากาน่า มาขัด อีกทีหนึ่ง น้ำมันก๊าซนี่มีคุณสมบัติ สามารถ เคลือบเงาได้ครับ หรือชำระ ขจัด คราบ ที่ติด กับรถออกได้ฮะ เราใช้ น้ำมัน ก๊าซนะครับเนี่ย เช็ดออกก่อน ครั้งแรก เนี่ย แล้วเราก็เอากาน่าเลยครับ เนี่ย กาน่าเคลือบเลย เช็ดออก เราทิ้งไว้สัก <coughs> ครึ่งวันก็ได้เดี๋ยว ก็มาเช็ดออกได้ครับ เคลือบไว้ สนิมกิน ถ้าสนิมกินลึกมันก็ ไม่ออก ออกยากหน่อย ถ้าสนิมกินยังไม่ลึกมันก็ออกง่าย นี่ฮะ แล้วเราทิ้งไว้สักครึ่งวันนะครับ ตอนเย็นเรามาขัดใหม่ น้ำมันก๊าซนะ มาเช็ดฝุ่นเช็ด สิ่งสกปรกที่เกาะ <coughs> บนรถ เนี่ย ฝากระโปรงเนี่ย น้ำมันก๊าซชุบออกชุบมันก๊าซแล้วก็มาขัดออกครับ น้ำมันก๊าซนี่สามารถเคลือบสีรถได้ครับ ขจัดคราบได้ครับเนี่ย แล้วเราก็เอา น้ำยาขัดอีกทีหนึ่ง น้ำยากาน่า ไม่ต้องกลัวว่าสีจะหลุดออกนะครับ ถ้าเป็นทินเนอร์หลุดออกแน่นอน แต่ถ้าเป็นน้ำมันก๊าซนี่ไม่ออกครับ รถไม่ได้ล้าง มาขัด เอาน้ำมันก๊าซมาเคลือบก่อน แล้วขจัดคราบเล็กๆ ขี้นก คราบน้ำที่เกาะ แล้วก็แห้ง เป็นด่างๆ คราบ รถตากฝนนะครับ คราบน้ำ เดี๋ยวเราเอาน้ำยา กาน่ามาขัดออกอีกทีนึง นี่ครับ ใช้น้ำมันก๊าด เช็ด คราบออกก่อน อย่าให้ถูกป้ายทะเบียนครับป้ายทะเบียนนี่ ทางที่ดีเราต้อง ป้ายทะเบียนทางที่ดีเราต้อง ซื้อน้ำยาเคลือบเงา มาพ่นก่อน มิฉะนั้นแล้วนี่มันจะหลุดเวลาไปโดนน้ำล้างรถ น้ำยาล้างรถ หลุดง่าย เนี่ยเอาน้ำมันก๊าด เช็ดคราบ ออกก่อน แล้วก็ตามด้วย กาน่า ธรรมดาผ้ามันต้องมันมาด เปียกน้ำหน่อยแต่นี่ผม ไม่ได้เตรียม ก็เลยเอาแบบเพียวๆเลยครับเนี่ย เข้มข้นเลย นี่ครับกาน่าออก ง่ายมากครับ หรือจะใช้กาน่าก่อนแล้วก็เคลือบด้วย น้ำมันก๊าซทีหลังก็ได้ครับ นี่เจอกาน่าก็หลุดออก รถที่ไม่ได้ โดนฝนโดนแดดนานๆมันจะขึ้นราขึ้นสนิม พอเราล้างออกแล้วก็เอาน้ำยากาน่า หรือ ยี่ห้ออื่นก็ได้ เคลือบไว้ก็ได้ เคลือบไว้สักชั่วโมง แล้วค่อยมาขัดออก เหมาะที่สุดก็ แดดอ่อนๆนะฮะ ให้มันมีแดด จะได้ สะท้อนแสงมันจะได้แห้งเร็ว ถ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ไม่ เหมาะ นี่ฮะ ขยันขยันเช็ด ก็รถเราก็จะใหม่ตลอด ขี้นก ที่มันติด ขี้นกมาขี้ใส่มันก็ติดนาน ก็ มันแห้งแล้วมันก็ ต้องเอาน้ำ ล้างออกก่อน ยิงรถสีขาวนี่ต้อง ขยันเลย เรา เคลือบไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมา ขัดเงาทีหลัง หาผ้าหมาดๆชุบน้ำ มาเช็ด ออกสวยเลยครับ เนี่ย คราบ <coughs> ขี้นกเนี่ย เกาะนานๆครั้งแรกจะไม่ออกแต่ว่าครั้งต่อไปก็ หลุดออกหมดแล้วครับ เนี่ยโดยรวมแล้วดูดีขึ้น นี่ครับ เจอแดดส่อง ก็เงาวาววับ สีขาวนี่ต้องหมั่นดูแลนะครับ เคลือบไว้ก่อน ละเลงน้ำยาให้ทั่วแล้วก็ ทิ้งไว้ ชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วค่อยมา ขัดออก คราบดำๆก็หลุดออกหมดฮะ เวลาเราวิ่งรถกลางคืนก็มีแมลง บินมา โดน แล้วมันก็แห้ง ติด เนี่ยหลุดออกหมดครับ เนี่ย เห็นเลยหลุดออกหมดเลย ที่สำคัญคือ น้ำยา ขัดเงา ไม่ว่ากาน่าหรือคาโก้หรือยี่ห้ออื่น ห้ามโดนป้ายทะเบียน ห้ามโดนป้ายทะเบียนเด็ดขาดนะครับ ถ้าป้ายทะเบียนนั้นยังไม่ เคลือบเงาฮะ มันจะหลุดออกเลยครับ เนี่ย ถ้าป้ายทะเบียน ที่ยังไม่เคลือบเงา โดนน้ำยาพวกนี้ หลุดออกเลย ต้องระวังฮะ เนี่ย เคลือบไว้ก่อน คราบฝังแน่นเราก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อน นี่ฮะ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ